สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานลอดดาก เราจะมาแจกทีเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกวัน วันละสี่คู่ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดทีเด็ดใหม่ๆ วิเคราะห์สดๆทุกวัน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดลอดดากสี่คู่วันนี้ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างแรนส์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี คืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาที แรนส์ทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศส โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม โดยพวกเขาเสมอมาหนึ่งเกม และแพ้ไปสองเกม โดยนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเชลซี สามประตูต่อศูนย์ ทำให้มีแค่หนึ่งแต้มในตอนนี้ พร้อมกับรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม และโอกาสตกรอบมีสูงมาก มาทางฝั่งเชลซี ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม โดยพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้สองเกม และเสมอหนึ่งเกม ซึ่งก็ทำให้รั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มด้วย มีอยู่เจ็ดคะแนน ซึ่งทำให้โอกาสเข้ารอบสดใสมาก และสำหรับการมาเยือนนัดนี้ ก็มีลุ้นที่จะคว้าสามแต้มได้อีกเกม ราคาเปิดมาที่เชลซีต่อครึ่งควบลูก เจ้าบ้านแรนส์อยู่ในช่วงที่โชว์ฟอร์มไม่ออกทั้งในเกมลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งนั่นก็ทำให้โมเมนตัมของเกมวันนี้ตกไปอยู่ทางฝั่งทีมเยือนมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้เลือกเชียร์ไปที่เชลซี บุกมาย้ำชัยได้อีกเกมแน่นอน ฟันธงเกมนี้เชลซี ราคาบอลวันนี้เชลซีต่อครึ่งควบลูก ทัศนะผลแข่ง แรนศูนย์ เชลซีสาม มาต่อกันคู่ที่สอง ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของคลับบรูซคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสาม ดอร์ทมุนด์โชว์ฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มได้ค่อนข้างดี โดยพวกเขานั้นสามารถเก็บชัยชนะมาครองได้ถึงสองเกม และแพ้หนึ่งเกม จากการลงเล่นทั้งหมดสามนัด โดยนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะคลับบรูซมาได้ถึง สามประตูต่อศูนย์ ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้นักเตะของทีมมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอน คลับบรูซฟอร์มในช่วงนี้ถือว่ายังแกว่งพอสมควร โดยในสามเกมแรกที่ลงสนามในรอบแบ่งกลุ่ม สามารถเอาชนะมาได้เพียงหนึ่งเกม เสมอหนึ่งเกม และแพ้ไปหนึ่งเกม ทำให้ยังมีแค่สี่แต้ม และอยู่อันดับที่สามของกลุ่ม แต่ทีมก็ยังมีลุ้นเข้ารอบได้ หากสามารถเก็บสามแต้มออกไปได้ในเกมนี้ ราคาเปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อลูกครึ่ง เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นับว่าเป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งในการเล่นที่ซิกแนลอิดูนาพาร์ค และเกมนี้ก็เหนือกว่าทีมเยือนในทุกปัจจัย ทำให้การมาเยือนของคลับบรูซในแมตช์นี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะบุกมาคว้าน้ำเหลวออกไปอีกตามเคย ดังนั้นวันนี้ขอหนุนหลังฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เปิดบ้านยิงยับได้แน่นอน ฟันธงเกมนี้ ดอร์ทมุนด์ ราคาบอลวันนี้ ดอร์ทมุนด์ต่อลูกครึ่ง ทัศนผลแข่ง ดอร์ทมุนด์สี่ คลับบรูซหนึ่ง มาต่อกันคู่ที่สาม ปารีสแซงต์แชร์กแมง เปิดบ้านรับการมาเยือนของไลป์ซิก คืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสาม ปารีสแซงต์แชร์กแมง ฟอร์มในช่วง สาม เกมแรกที่ผ่านมาในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ถือว่ายังทำได้ต่ำกว่าเป้า เนื่องจากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงหนึ่งเกม และแพ้ไปอีกสองเกม ทำให้นัดนี้ต้องชนะสถานเดียวหากต้องการเข้ารอบ ซึ่งก็มีโอกาสทำได้ เพราะสถิติการเล่นในบ้านทุกรายการที่ผ่านมาก็ทำได้ยอดเยี่ยมสุดๆ มาทางฝั่งไลป์ซิก โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยการลงเล่นใน สาม เกมที่ผ่านมา สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ถึง สอง เกม และพลาดท่าแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้น แต่ทว่าเกมนี้ต้องออกมาเล่นนอกบ้าน ก็นับว่าเป็นงานที่ยากอยู่พอสมควร เพราะเกมเยือนนัดล่าสุดในรายการนี้ ก็บุกไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง ห้าประตูต่อศูนย์ ราคาเปิดมาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อหนึ่งลูก แม้ว่าไลป์ซิกจะโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดี แต่ก็ยังนับว่าเป็นทีมที่ห่างชั้นกับ เปแอสเช อยู่เท่าตัว ทำให้การพบกันวันนี้ โมเมนตัมของผู้ชนะยังเป็นของยอดทีมจากลีกเอิงมากกว่า และมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถยิงได้เกินเรทกำแพงที่ตั้งมาได้อย่างแน่นอน ฟันธงเกมนี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมง ราคาบอลวันนี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อหนึ่งลูก ทัศนะผลแข่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงสอง ไลป์ซิกศูนย์ มาต่อกันที่คู่สุดท้าย ยูเวนตุส เปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเรนวารอส คืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสาม ยูเวนตุส ทีมจากซีเรียอาอิตาลี โชว์ฟอร์มได้ตามเป้าในการลงแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม โดยการลงเล่นทั้งหมด สาม เกม สามารถเอาชนะมาได้ สอง เกม และแพ้ไปอีก หนึ่ง เกม เก็บได้ หก คะแนน และรั้งอันดับที่ สอง ของกลุ่มอยู่ในเวลานี้ และเกมนี้หากสามารถคว้าชัยได้อีกนัด ก็จะการันตีการเข้ารอบต่อไปได้ทันที มาทางฝั่งเฟเรนวารอส ทีมจากลีกสูงสุดของฮังการี โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในการลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ลงสนามไปแล้ว สาม นัด ซึ่งทำได้แค่เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด และตอนนี้ก็รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มอีกด้วย ทำให้การมาเยือนนัดนี้มีโอกาสที่จะแพ้ออกไปสูงมาก ราคาเปิดมาที่ยูเวนตุสต่อ สอง ลูกครึ่ง เกมนี้มองมุมไหน ยูเวนตุสก็ดูเหนือกว่าทีมเยือนเฟเรนวารอสในทุกปัจจัย และจากนัดแรกที่เจอกันก็เอาชนะมาได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ทำให้มั่นใจว่านักเตะทีมม้าลายจะสามารถเจาะแนวรับคู่แข่งได้ไม่ยาก ยิงสกอร์เกินเรทราคาที่เปิดออกมาได้แน่นอน ฟันธงเกมนี้ยูเวนตุส ราคาบอลวันนี้ยูเวนตุสต่อ สอง ลูกครึ่ง ทัศนผลแข่งยูเวนตุส สี่ เฟเรนวารอส ศูนย์ ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมและรับฟัง วิเคราะห์ทีเด็ดสี่คู่จากช่องลอดดากไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ